เฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาสิเลาะลงหาทีมงานเฮาอยู่ลมบ่แหละ ยังอีกสองคนอยู่ลมบ่ สิเลาะตามทางเก่าแหล้วคันมันคำก็สิการลงเลย เรามาเจอไก่ป่าคันอยู่ลม คันนะพี่น้อง ไก่ตัวเขายองมาเช่าเลย ลัดไปบ่ มันคันจังเลยล่ะ ไก่ป่า เสียงน้ำตาดกง หดแห้งเลย คุณเอาสิเลาะลงลุ่มๆหมดแล้วเลาะลงเลย ก็ว่าน้ำขับก็ พุ่นเลยเขายางมาถึงพุ่นเลย ทำได้ผ่านเป็นด้านเต่านะ บ่ด้านกระต่ายมันบ่ ด้านกระต่ายนะ คักอะไรเท่านั้นก็ได้มีคนมาอยู่มากิน นี่ข้าวหลามจะข้าวหลามยังไง เป็นหิ่งปลาเขา นี่มันเขาอยู่กัน เขาหาปลาเลยแล้วเนี่ย โอ้ต่อ เป็นเป็นกบเป็นเอืองลายขนาดได้เนี่ย โอ้ต่อ เนี่ย เวลาฝนตกเขาจะสดนี่แหละ นี่นี่นี่ โอ้ก็โกหินนี่นี่นี่ โกหินมีใช่ไหมดิโอ้ นี่เวลาฝนตกเขาสดอยู่นี่แหละ นี่ มาเจอหอยมาจอก นี่ หอยมาจอกเลย เออหอยคนเลยบ่ นี่นี่นี่ โอ้ เพิ่นแล้วเนี่ย ไงเลยหอยเพิ่น คือห้างแก่เฮ้ยเฮ้ยไอ้เนาะ มันจะเป็นคลองแล่นเนี่ยแก่นี่แล่นแล่น
ฮะได้หอยมัน
แล่นแล่นแล่นอันนี้
เส้นได้ห่างได้หอยมันต่าง
กอก ใจเลยเนาะ จะนั่งเองนะ กินบางอย่างเต็ม เป็นทำเหม็นนอนเลย กดมาเถอะ เอากดใหม่ หอยหมูเต็มหมดมันเข้านอน หมูมันมันรีผลเลย ว้าวต่อ หอยหมูเต็มหมดเลย มันแม่นมันขึ้น เห็นรถเล็บมันบ้าต่อ มันมันจะไหน มันหอยเล็บมันเต็มหมด โอ้ต่อ มันกินลายเลย มันกินเลย หมูมันกินแล้วมันนอนนี่แล้วเนี่ย ยัง คือว่ายาสูบอมยาโอโยงข้างหน้า มักยากำลังพอดีเลย เฮาเลาะมาแต่พุ่นแล้ว เราสิเลาะลงลุ่มๆมันเนี่ย บ่เคยมาจากเถื่อได้สองคนมีแต่กาเอาครับ ซึ่งนี่บอลเฮาผัก อันนั้นใครถือไปทรายมานำเนาะ ก็บ่ตายได้เลย สิเลาะลงลุ่มไปเลยละ จืดเลยพี่น้องเอ้ยมันสิเลาะกลับบอล จืดแล้วจืดแล้วบัด วันนี้ลงที่ไปไล่เติบมันเลย เอาเอาก็มาหอดโอ้ จอด บ่จื้อบ่จังเห่าคืนก็นอนกันหมดคืนโอ้ ฮะ
ประมาณยังวันนี้เฮาก็ดี
โอ้ไปได้ไหน
ท้องโตมีแต่เขาทำเบิด
เอาแล้ว
บางมือนี่โค้งเพลงบนแล้วนี่
บ่ได้โตเลย บ่เห็นบ่โตเลยบ่
บ่บ่
เอาแล้วบ้านนี่
เขาทำท้องโต้ตัวหนึ่งจะกำมันหางจับหางดึงออกบอกดึงออกบอก
โอ มาฮอดบอลเลยก็
นี่ในด้านอันนี้ด้านหลาย
แล่นแล่นนี่
เห็นโต้มัน เฮ้ยกลัวปุ่งแขน
โอ้ตากระต่ายนี่วะ
แล้วก็ได้
มันออกด้านนะ
ข้องมันแค่ด้านนั้น
เพิ่นก็บ่ได้เอ้ยเพิ่นก็เอาฮอดบอลหนึ่งเข้า
ลูด
ว่ามือมันบ่ได้ไปทางนั้นเว้ย
แล้วนะเอาเอาก็มาฮอดบอลวะนี่ยัง ยังพลาดเยินอันนี้เพิ่นไอช่องบาทอันนี้ <coughs> สิได้บ่ได้ โหเฮาเลาะมากแล้วก็หอกชีโต้เนาะ ได้ชีโต้เลาะมากหนึ่งเลยก็หอกกัน โอ้อดจดจับหางดึงใหม่แล้วแหละนะ
เชื่อจับหางดึงไว้ดึงมันบ่อยู่ที่มันลูดเขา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 เขาไปเบียดไปทางนั้นที่เบิดเอาไม้แย่ทางนั้น
อาโก
ปุดออกมาทางมามา
บ่จะจับหางมันจะยัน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 หนึ่งจะทกบาดเดียว
โอ้ผมบ่ได้เฮ็ดในนั้นบ่ได้ฉลาดนั่นน่ะโอ้ย
ยันจะทกบาดเดียว ได้ <laughs> ปวดเมื่อยเลยนอนหมด
จะบ่ชีคนทางเฮานี่บ่
โอ้เอามือนี่เนาะ
มีเรือ เออเอามือ
บ่เป็นยังบ่เป็นยัง
ต้องไม่เรื่องมา
คำแล้ว
เฮาถ่ายแล้วเฮาอยากเบิ่งก็
คำแห้งเลยเห็นบ่
ได้บ่ได้
ได้
นี่แหละเมื่อคืนนี่ก็นอนเลยคืนนี่ก็ได้โอ้
เฮ้ยจะได้พันเติงตัดเฮ้ย
โอ้จะมาแห้งแท้ไหน พูด
พันเติงตัดของเรา
พูด ทำบ่ โอ้ มันคืนก็บ่นอนได้เนี่ย
บ่แล้วยามเพิ่นออกแล้วก็คือ ไปทหารเขาสิขี่มาคือก่อนโอ้ยไปเบิ่งชวนบ่ดอน
เออ โอ้ โอ้
อืม
แน่ไม่เห็นเขาก็มาบ่เฮ็ดไปข้างก็มีแต่เขาลงมา แต่คนหนึ่งก็มาพัดเลยแหละ
อาจอเดี๋ยวเมื่อยแล้วอาจอเดี๋ยวเนาะ ง่วงดงเหาะดังเหาะเนาะ
อืม
โอ้ได้แต่ผ่านก็ได้ยินเสียงแฮมแฮม โอ้ นาใช้เล็กบ่เดี๋ยวบ่ เห็นเอาดูมาหางดู
มาหาน่าจะมันหลักลำเจ็บไหม
โอ้ ไว้แล้วนี่
มันหลักลำเจ็บไหม
มา นี่เป็นเรื่องมาจากไหน <laughs> คักเนาะ
ใกล้โพด
เหาะเออ
ว่ามันใกล้โพดบ่อนบักมันใกล้โพด
<laughs> เนาะ แต่กระหอกตัวเดียวเพิ่นก็ได้กระหอกมาเพิ่มแม่ได้เพิ่นก็โอ้
จบนำหาเอาไว้ ไง ตัวอะไรกับทุนลายยิ่งอีกก็บ่
บอกคือว่าเสียงแฮมอยู่พี่
เออ ไอตลอด
คืออยู่พี่
ใช้บ่ได้อาย
มาเลยได้กระหอกตัวหนึ่งโอ้ยคุณ
ว่าคือว่าอยู่พี่เสียงอยู่พี่
คือว่าแฮมแฮมแฮม
แล้ว ฮะ แจกอะไร รอลงเลยเยียบปาด จักตื่นตื่นขึ้นโน่นตอนนั้นผู้เดียวหันกับข้าหันกับมิตรลงเบิด
นี่จะลงหอดเช่ปุ๊บ
ฮอดเช่ปรับ
เงี้ย
ต้มกระหอกตัวนึง ป้าโธ่
อืม
ป้า โธ่สุดยอดเลยเนาะ
โอ้
เมื่อยไปมันมือเนาะ โอ้เพิ่นจะจับไปข้างแน่ได้แหละนะ
จับไว้คักแน่ต้องบอกว่า
ก็สิได้แท้เลยโอ้ อะโอ้เอาเยอะนะ
เยี่ยมเลย
เอามึงดู เอา
มาเต็มมือเต็มตีนกับบ่ได้บ้า
เอา
หัว นี่คือตัวนี้
เอาดูเอาดูเนี่ย
บ่ก็แม่นคือข่อยเว้าครับปาดทางมันเชือกผูกไว้
อืม
มันบ่ทันปาดติพุ่นน่ะ
ท่านนี่ได้ผ่าก็มี
เอาของกินมันขึ้นกับผู้มักเด้อบ่ให้ว่ากันเนาะมันขึ้นกับผู้มักและอาหารนะ มักบ่คือกันก็บ่ได้เด้ อืม ว่า คือเฮาแท้ อืม
เดี๋ยวเด้อ
เป็นได้ล่ะ
เอา
เพิบเลยแล้วแหละฮะ โอ้ ชวนเหาะเนาะ
ครับ
นี่บนที อ่าผลเหี่ยงพร้อมได้เนาะ โอ้ยผลเหี่ยง เสียดายบดเอาน้ำเพิ่นเพราะว่าท้ายท้องเฮ้ยเสียดายเด้ก็บ่เฮ็ดจักคำเนี่ยเราบ้องผลเหี่ยงชุดยอดเลยเนาะ
นะครับวะ
เสียดาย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 
เขาถามว่า
เพิ่นเปียงซ้ำล่าเด้อเพิ่นเปียงซ้ำล่าเด้อบ่แม่นว่ากินดิบกินหยังเลยอาหารมันขึ้นกับผู้มัก ผู้ใดบ่กินบ่ให้ว่ากันนี่ใบตุ่มหมูบ่นี่
อืม
โอ้สุดยอดเด้อ
นี่มาเงี้ย
เพื่อข่วง เอาแถวให้เพิ่นนี่ คักอืมโอ้ขนาดนั้น งัดสมพอดีใช่
ความ
สมพอดีใส่ได้บ่เจ็บท้อง
อืม เรื่องว่านเนี่ยแบบมีแต่เสียง เศร้าจะไม่โลกเท่าที่ ทางนี้เรื่องมาทางนั้นรถมันมันมันทางทางสุด บอก
โอ้
โอ้โหมันลงที่บ้านคอยไปอยู่สวนเบื้องหน้า เสา
ฮะ พักเลยนะบาทเลยนะ อืมนี่ ปานไหนบาทเนี่ย
ว่านั่นซื้อเนี่ย ยังเขา อืม คาเพื่อที่ได้โอ้ยคิดว่ามันสิบ่มีเจียก็ไหว ตูด ปับปับเลยพุ่ง เบิ่งนะ
ย่างมาตับดานเห็นวับเลยย่อคอสูงงก ถอยหลังว่าแล่นลัดบักไงเดียวบักไกลบักใหญ่หนึ่งแหละ เสียงอ้าอ้าลงลุมคอยก็แล่นน้ำให้มันขึ้นกงใหม่ บ่ขึ้น โอ้เสียดายแหงเลย
โอ้ตั้งนานนี่แต่นี่แหละ
มันคอกมันไปตามตามดินทราย
คัดรออะไรเฮ็ดบ่มันขวดเออแม่น
เออหอยมันไงมันไงมันไงหอยมัน
นี่เท่านี้บ่มีแถวนี้บ่มีเข้าไป้
โอ
ห้อยนั้นยังบ่มี
พักพ้นเนี่ยจะเบิ่งเบิ่งรถพ้นเนี่ย ต้องอยู่แล้วพ้น
มื้อนี้บ่
เอ้อค่อยห่อนแบบเชียว
อยากว่าอยู่
จะลองเบิ่งโลดบ่เชื่อเอาแล้วเลยบ่เชื่อค่อย โอ้จะลองเบิ่งโลดจะพังโลด
ตกเลยนะ
ประมาณสามโมงแจ้งจะลองแล้วเด้อ
เออ
มันค่อยห่อนนั่นนี่ได้ หิวเข่าแล้วเนาะ
อืม
อยู่แล้ว
ผู้หนึงผักผู้หนึงปรุงคือถือแซ่บอยู่บ่
เจ็ดแปดโมงเจ็ดโมงป้ายแล้วว่าบัดนี้ ก็เจ็ดโมงแล้ว
ตกบ่พ้นเจ้าบัดนี้
บ่ตกนะ
จังหวะแล้ว
อืม
จะจะใส่บ่ได้นั้นเกลือ
บ่ได้
บ่ใส่เนาะพอใส่ก็ได้ เจียวว่าทนอยู่บ่เจ้าอัน
โอ้ยยังหลาย
นี่เจ๋มียกคนนี้
เราสิเฮ็ดเลยเด้ โอ้กินลาบกระหอกย้อน อยากเป็นกระหอกก็เดี๋ยวนี้
อืม
มาไปพอดีเก่าชีวิตมื้อนี้
เดี๋ยว
เก่าชีวิตได้มาเด้
บ่ละติ ยังแต่เกลือเนาะ เบิดสิบ่
เกลือบ่นี่
จะคำนอมาเลยนอ เดือน
เออก็บ่ฮู้ดูเจ้าคำบ่แม่นหกคำมื้อนี้บ่
มันนี่บ่
คือว่าหกคำ เออบ่แม่น
เกลือพวงเนาะ โอ้ยอยากซอยจากบาทเนาะอันนั้นอยากจำจากบาทแรกนะ มันเขาทำข้างแน่
อืมจนบาทอืม อืมอืมกระโพงเพิ่น ขุด
อืม
มันมันคือเทียมไป
ขุดบ่
ขุดแล้ว ขุดหลัด
เนาะ กระดูกบ่
บายเป็นมือ
มามาเขาแรกมานี่เขาแรกสิบเอ็ดโมงปลายแหละ
เฮ็ดคือนำเฮ็ดคือมาจอยดิ
อืม
ปากเสือดำ
อืม หน้าเตย
เต้ย
อืม
บ่พอดี
เฮ้ย
พอดีนะโอ้โห
อืม นอกเกิน
อืม
ถือหน้าเตยก็ต้องเป็นหน้าเตยนี่เนี่ยมัน
อืม โอ้
โอ้มีถาดน้ำตาลด้วยมามาเนาะเกลือพวง
มามามา เอาครับเป็นไงดู
อืม โอ้สุดยอดเนาะ
อืม อืมอืม
อืม
เห็นเบิ้ง
ตั้งกระดูกมันเนาะ
อืมเอา
ผักบะแล
ลองดูเพิ่มปรุงนะ
ผู้ปรุง
เยอะ
ต้องคำใหญ่ๆก่อน
อืม มันบอก หลับกระหอก กินจ้อนนายเป็นกระหอกอันเดียวเลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อืม
นี่
สุดยอดนอนมักเพชรยัดใช่ เป็นไงสุดยอดบ่แต่ว่าว่าจะกินแรดนะเนาะ มื้อมือฮื้อพังเมืองเนาะ
อ๋อเบิ่งเนาะ
มื้อนาสิมาใหม่มาจนให้ได้กินหมดแล้ว สามสี่มื้อแล้วมากกินแต่กระหอกโอ้ เออมื้อนึงเนาะกินแต่กระหอกมื้อคืนก็นอนในเที่ยงเลยฝนตกมัดคืนคืนนี่ก็ได้ มื้อนี้คือคือได้มืดค่ำดูเลยพวก
ผักเอาเว้ย
เห็นไหมล่ะคู่อยู่ที่คู่
เอาเอาเอา
เอาไหม
หมูปลาเค็มเดือ
ยังอยู่บ่ติดอ่ะ มันเต็มจะติ้งแล้วนะ บ่เบิดเด้
ยังว่าอยู่ตำบัง อยู่มันอือ
เพชรไข่หลาย นั่น
กินแดงเด้อเนาะ
หืม
ว่าจะกินผ้าเนี่ย
โอ้ยาเลยตัวนั้นเนาะ
มีแนวกอกนั่นบ่
สิบกว่าปีเท่ากว่าปีไปต่อ
สี่คนเท่านี่หัว คาลังหนึ่งยันบ่พอ
บ่พอเนาะ
หมักแบบนั้นละ มันจะยุ่มยุ่ม
แต่น้อยเรากินแล้วเราจะกินเด้ออดเอา อืม จนหยอดเนาะ
ชุดยอด
โอ้เจ้าหายไปอยู่ในตัวเมืองกับอยู่ในนี่อยู่ในใครกว่าเนาะ
โอ้ยนี่แล้วเว้ยอาชีพ อาชีพจะแท้ได้อยู่นี่
<laughs> โอ้นั่นเนาะ
โอ้ย
โอ้ว่าจะว่ามือ
คันคอยนี่ปลูกเพียงเขาบ่ปลูก หมูมันเข้าอยู่ที่เฮ็ดเธอกระปลูกปีนี้บ่
หืม
อืมเขาปุ๊กนั่นนี่ก็ยังเขา
อืม
อืม
หมู
อืมเฮ็ดตูบเฮ็ดกุ้งงาเนี่ยแถวนั้น ทึก
เอาอยู่
โอ้เมื่อจะว่าว่า คนเจ้าของผมว่าเสียมานอนในเทียงเจ้าว่ามาเฮาหมดคืนบ่จะว่ามัน
เมื่อคืน
โอ้ เจ้าก็สร้างมานอนหาคนผู้เสียมานอนเธอนึงเลยเนาะ
อืม
เออ
เอาเราเป็นหยัง
ไม่ครับ
มาทับตะกี้ครับ
นอนนั่นนี่บ่
อืม
โอ้
มันนอนนี่ห้าหกคืน
โอ้ บัดใจใจเราขาดแล้วเจ้าเจ้ามามานอนพี่
ได้ไหม
ใจใจเราขาดอยู่ใช่บัด
อืม ขาดมอผม
อืม
จะเข้าบ้านผม
เอาลงไปอันว่าเอาลงไปบ่หอนบ่
อืมอืม
อืม
แล้วใช้ว่ามาฮอนเมื่อคืนในเทียงเจ้าบ่
อืม
โอ้เจ้าก็กล้าเนาะใจเนาะคือว่าใจมักป่าเนาะ
อ่า
โอ้
ยากเลยครับ
อุ้ย คือคอยบางที
ผู้เดียวก็นอนอยู่บ่
เรียกว่าก็นอน
น่ะ
แม่น
คนในบ้านนั้นตัวนี้หันช่องคนเขายังบ่นอนได้ในเทียงก่อน
ยานข้อยก็ยังบ่ได้ขึ้น
อืม
ยังบ่กล้านอน
อันตรายเนาะ
อืม
คอยบกล้าดอกกูเดี๋ยวเวิร์นกล้าบ่
ได้คนเลยยก น้องสองคนบุญาติให้มานอนกับหนุ่มเลย
ก็นอนเลย
ช่องคนบ่ยัง
โอ้โหนี่
โอ้ กันก้อยเป็นกันญาติกันเนอะ
หยัดกัน
โอ้
อ่ะกินบ่เออมันได้กินเลยก็แล้ว เนาะ มันช่องบัน แล้วมันนี้ กับมันนั้นจบบัน
หมดเนาะ กินเขา อืมกินให้อิ่ม มื้ออื่นลืมคอแล่นได้
อืม เอานะ ไปยังน้องมือคืออยู่นะเว้ย มันขุดว่าอยู่นะ
เฮ้ยแม่เติง
เอาได้
หัวมัน เอาแม่ล่ะใช้เลยเท่านะมามา ฟ้าเนี่ยหัวมันยังอยู่นี่
นี่แหละ ฮัลโหลนะ
เอาแม่ล่ะ
เอาหลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วทีมงานเฮาก็ได้รับนะเพราะว่าเมื่อยไปมันมื้อ ก็นอนเก่าแล้วนอนกัน หมาให้นอนกันเนอะ มันอะไร คือฝนสิตก มืดเลย นี่แหละที่นอนตัวตัวเก่าคือเก่า นี่คืนที่สองเลยเขานอน เอาขอพักผ่อนก่อนทาลุนกันตอนเช้าๆอีก